สวัสดีครับ พบกับช่องหมอซันไพ่ทาโร่159 ลายมือกากบาท X บนฝ่ามือ 4 วันเกิดนี้มีบุญเก่า บุญกุศลมาก จะหนุนนำทำให้ท่านเจริญรุ่งเรือง ไม่ใช่วันเกิดอื่นไม่มีนะครับ จริงๆมีทุกวันเกิดแหละ แต่เป็นการทำนายดวงโดยการเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดูว่าราศีไหนจะมีโชคเข้ามาเร็วๆนี้ นะครับ ท่านเปิดคลิปนี้มาก็คล้ายกับคลิปดูดวงส่วนตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักคุ้มครอง ขอให้ท่านสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐาน มีพรหมวิหารสี่ และมีศีลห้าให้ครบถ้วนบริบูรณ์ บุญกุศลจะหนุนนำทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองเอง อยู่กับลมหายใจของท่านนะครับ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ สิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ตัวท่าน รักตัวเองเมตตาตัวเองให้มากๆ และตัวเองนี่แหละครับ จะมาหนุนนำดวงชะตาตัวเองให้เจริญรุ่งเรือง อย่าไปมัวเมตตาคนอื่นมากๆ บางคนวิ่งแต่สงสารคนนู้น สงสารตัวนี้ แต่ว่าลืมเมตตาตัวเอง สงสารตัวเองนั่นเองครับ ตัวเองนี่แหละ คือบุคคลที่สำคัญ ต้องเมตตาตัวเองให้มากที่สุด เรามาดูกัน คนเกิดวันแรก คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์เป็นวันมหาเสน่ห์ มหาโชค โชคลาภเงินทอง วาสนา องค์พระศิวลีเมตตา ให้คนเกิดวันจันทร์ มีโชคมีลาภ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง โชคลาภเงินทองเป็นสิ่งของนอกกายก็จริง แต่ว่าก็ทำให้ท่านมีความสุข ทำให้ท่านสร้างบุญสร้างกุศล หนุนนำดวงชะตา ทำให้ท่านเจริญรุ่งเรือง ควรสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็จุดธูป3ดอก ขอพรองค์พระศิวลี ก็เลือกสถานที่ที่จุดธูปให้ดี เพราะว่ากลิ่นธูปก็เป็นกลิ่นที่สำคัญ ทำให้ท่านรู้สึกแช่มชื่น แต่ว่าถ้าจุดทุกวันมันก็เป็นอันตรายได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องตั้งสติให้มั่น นะครับ องค์พระเมตตาประทานพรประทานโชค คนเกิดวันจันทร์จะโชคดีแล้วครับ จงคิดว่า สิ่งดีๆจะบังเกิดแก่ตัวท่าน โชคลาภเงินทองวาสนาจะบังเกิดแก่ตัวท่าน ตั้งสติให้มั่น ดวงชะตาจะเกิดทรัพย์อริยทรัพย์ คิดถึงองค์พระองค์ใสลอยอยู่ที่หน้าผากของท่าน ให้ท่านมีจิตใจที่ดีงาม มาดูคนเกิดวันต่อไป คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารดวงชะตาท่านเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีงาม รักทุกคนแผ่บุญแผ่กุศลออกไป มันตั้งจิตให้มั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานทุกวันแล้วท่านจะรู้เอง ว่าสิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง แต่ว่าคือจิตใจท่าน เป็นคนที่ดีงามนั่นเอง ทำจิตใจให้ดีงามรักตัวเองให้มากเมตตาตัวเองให้มาก สังขารตัวเองนี่แหละ เป็นสิ่งที่ท่านยึดเหนี่ยวไว้ตลอดชีวิต จงอย่าลืมจิตใจของท่าน พยายามทำจิตใจให้บริสุทธิ์ มีจิตใจที่ผุดผ่อง ฝึกหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ทำไปเรื่อยๆ คิดถึงพระองค์ใสลอยอยู่ข้างหน้า มีธรรมทานวิหารทานสังฆทานให้ครบถ้วน แล้ววันหนึ่งท่านจะจิตใจนิ่ง ฝึกกรรมฐานจนรู้สึกเห็นแต่จิตใจของท่าน เห็นแต่ดวงจิต ร่างกายของท่านเป็นเพียงแค่ขันธ์ห้า แยกออกมาได้เลย เพราะฉะนั้นตั้งจิตให้มั่นดวงชะตาจะรับทรัพย์รวยโชคก็ขึ้นอยู่กับจิตของท่าน ฝึกเป็นกรรมฐาน นั่งจิตให้มั่นแล้วตั้งจิตท่องคาถาเงินล้าน พอจิตใจท่านนิ่ง ตั้งคาถาเงินล้านขึ้นมาภายในจิตใจ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาบุญโยมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระดาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสมานีมามะพุทธศาสวาหมธรรมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ และบุญกุศลจะหนุนนำทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทำไมจะเป็นไปไม่ได้ รับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐี มาดูคนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีบุญกุศลจะหนุนนำอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐาน แผ่บุญกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรและอย่าลืมสิ่งที่สำคัญก็คือเทวดาประจำตัวของท่าน ถ้าท่านไม่เลยแผ่บุญให้แก่เทวดาประจำตัวเทวดาประจำตัวของท่านก็ไม่มีพลังที่จะเสริมดวงชะตาให้แก่ท่าน ถ้าท่านจิตตกดวงตกแผ่บุญให้เทวดาประจำตัวแล้วท่านจะคอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาท่านทำให้ท่านเจริญรุ่งเรือง บุญกุศลจะหนุนนำให้ท่านถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอย่าลืมฝึกปฏิบัติกรรมฐาน หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธให้รู้ถึงจิตนะครับอานาปานุสติของท่าน คิดถึงลมหายใจของท่าน ชีวิตคนเรานั้นสั้นเหลือเกิน ดวงชะตาของคนเราเขาว่ามีแค่80 ปี นะครับถ้าเลยกว่านี้ก็เป็นเลยอายุขัยแล้ว เพราะฉะนั้นควรมันสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐาน กราบองค์พระศรีวลีทุกวันให้มีโชคลาภเงินทอง รวยในที่นี้ไม่จำเป็นจะต้องรวยเงินทอง รวยความดีรวยความรักรวยโชครวยธรรมะรวยทุกครบทุกด้านจะหนุนนำทำให้ท่านมีความสุขมาดูคนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ดวงชะตามีบุญมาก ดวงชะตาจะมีโชคลาภเงินทองวาสนาควรหมั่นสวดมนต์ไหว้พระสวดคาถาชินบัญชรคาถาพระมหามงกุฎ หลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดเมตตาโปรดได้โปรดครอบวิมานให้แก่ตัวท่าน นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหาสาตุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวลังคันทังสีวลีจามหาเถรังอหังวันทามิทุลโตอหังวันทามิธาตุโยอหังวันทามิสัพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ สวดพระคาถา3จบ แล้วขออธิษฐานจิตขอให้ข้าพเจ้าพบแต่สิ่งดีๆให้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองถูกหวยรางวัลที่1สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบารมีหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดโปรดเมตตาข้าพเจ้าและท่านที่ติดตามข้าพเจ้าและได้โปรดกรุณาครอบวิมานให้แก่ตัวข้าพเจ้าจะได้ปลดปักคุ้มครองรักษาสิ่งไม่ดี พูดผีปีศาจมนต์ดำคุณไสยอันใดจะเข้ามาก้ำกายตัวท่านไม่ได้ให้ท่านเจริญรุ่งเรืองและอย่าลืมสวดคาถา3จบดึงองค์พระเขาเรียกว่าเป็นคาถาเชิญองค์พระเข้าร่างกายเข้ากายเข้าจิตนะครับ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพระปัตตาปัจเจกาในจะยังพลังอลาตาในจะเตเชนะละขันพันธามิสัพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพระปัตตาปัจเจกาในจะยังพลังลาตาในจะเตเชนะละขันพันธามิสัพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพระปัตตาปัจเจกาในจะยังพลังลาตาในจะเตเชนะละขันพันธามิสัพโส พุทธังอริธามิธัมมังอริธามิสังฆังอริธามิขอบารมีหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดเมตตา ขอให้ท่าน อนุโมทนาบุญกับคลิปนี้ถือว่าคลิปนี้เป็นธรรมทานวิหารทานสังฆทานและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับก็เป็นบุญนะครับสวัสดีครับขอให้ท่านแช่มชื่นนะครับสวัสดีครับ